ทุกคนครับผมจะสอนศิลปะต่อสู้ การที่เราโดนต่อยแล้วเราล้มเราไม่ควรจะทำแบบนี้ เพราะว่ามันช้าและศัตรูอาจจะทำแบบนี้ได้ มาลุมเรา วิธีที่ถูกต้องคือ มาดึงให้เขานอนลง เตะด้วย โอเค การเตะทุกคนจะทำแบบนี้ใช่ไหม ถีบเราเรียกว่าถีบอันนี้เตะ วิ่งเลย ติ อันนี้มันลื่น หยิบก่อน ก็คือ อุ้ยอืม ก็คือ เราจะเตะแบบนี้ เตะแล้วจากก็หมุน กลับมาเหมือนเดิม คนดูเราหรือเปล่า ฮะ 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 ไม่มีใครดูเราใช่ไหม ฮะ ฮะไอ้ไส้ เร็วเอาจริงนะศิลปะต่อสู้เนี่ย เริ่มเลย ก่อตั้งศัตรูก่อน ขออนุญาตเปิดเพลงนะครับ ขออนุญาต ขอ อนุญาต เปิด เพลง ได้ไหมไม่ได้หรอโอเค เอ้า เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง อดแล้วกู อืม เอาใหม่ เขาไม่ขาหักก่อน ขออนุญาต จบแล้ว